Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand, two hoes, 10 toes.
จะเป็นอย่างไรเมื่อผมนั้นต้องมาเป็นผู้จัดการในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ยินดีต้อนรับสู่ Diner Simulator นะจ๊ะ จากนั้นเราก็กด Become Manage นั่นแหละ ในที่สุดเราจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะจ๊ะ นี่ต้องการทาโก้นะ อันนี้มีแฮมเบอร์เกอร์นะ แล้วผมจัดการร้านที่ทำไมต้องมาทำอาหารอะไรแบบนี้ด้วยวะ เอ้ย Taco Bell we need Taco Bell Taco Bell อยู่ไหนหมดฮะ ฮะลูกค้าไปแล้วเนี่ย ฮะ มึงทำอะไร เดี๋ยวก็ไล่ออกให้หมดเลย <laughs> กูเพิ่งเข้ามาไม่ถึงนาทีจะไล่เขาออกแล้ว <laughs> เอ้ย นี่คือคำสั่ง ทำไมคนเสิร์ฟหายไปไหนหมดฮะ แล้ว Taco Bell เนี่ย มึงเสิร์ฟไม่เป็นกันหรือไงวะ ฮะ อะไรพวกมึงเนี่ย กูไล่ออกมาเลยฮะ ดู นี่ทาโก้ใส่นมสตรอเบอรี่เอามาเนี่ย เนี่ยนม เนี่ยสตรอเบอรี่เนี่ยเราไปใส่เนี่ยฮะ มันจะไปยากอะไรวะ เนี่ยร้านเปิดแล้วเนี่ยมันก็ทำเนี่ย แล้วมันก็ไปเสิร์ฟเนี่ยแค่นั้นเนี่ย ลูกค้าต้องการ Taco Bell แค่ไปเสิร์ฟ Taco Bell เว้ย เนี่ยเราคลิกที่ลูกค้าเนี่ยจะไปยากอะไรวะฮะลูกจ้างฮะ แล้วมึงก็ไปกด Taco Bell มาวางเนี่ย แล้วมึงก็ทำมันอีกรอบเนี่ย ผู้จัดการร้านขอลงสนามเองเลยแล้วกัน ไม่ต้องห่วง ผู้จัดการร้านนะทำได้หมดทุกอย่าง นี่ลูกค้ามาแล้วเราก็เสิร์ฟแค่นั้นแหละ Taco Bell กูต้องการอะไรไหมเดี๋ยวซื้อให้ อะไรหมดเหลือศูนย์มั่งเช็ค นี่ศูนย์นี่ศูนย์ศูนย์สาหัสเนี่ย เนี่ย แล้วมึงก็หยิบมาทอดเนี่ยมันไปยากอะไรนักหนาวะ เป็นเบโรเดบินมาเดี๋ยวกูจะเป็นคนซื้อเองผู้จัดการต้องทำทุกอย่างนะ พิซซ่า Taco Bell เราต้องการ Taco Bell เยอะๆเลย แค่นมกับสตรอเบอรี่มึงทำอะไรกันอยู่ฮะ แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์เนี่ยแฮมเบอร์เกอร์สองเนี่ยมึงก็ลากลงมาเนี่ยมึงแค่ลากลงมาเนี่ย ต้องการ burger bun เนี่ย โอ้ burger bun จะหมดอีกเวยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ลูกค้าต้องการมิลเชคอ่ะ เฮ้ยทำไมไม่ทำกันบ้างเลยว่าไอ้นมเนี่ยมันทำง่ายตายห่าเวนไงเพื่อนมีอะไรหรือเปล่า ตอนนั้นเป็นผู้จัดการร้านแห่งนี้ แกไม่มีสิทธิ์มายึดหน้าที่ของฉัน เข้าใจไว้ แกไม่มีสิทธิ์มาขโมยหน้าที่ของฉัน เออดูเหมือนว่าร้านเราจะไปไม่รอดแล้วสินะ <laughs> เอาละเราคงต้องทิ้งร้านนี้ไว้แบบ ให้รุ่นต่อไปเขาได้ทำกันละ โอเคนะบ๊ายบายอันไดเนอร์ ฉันรักพวกแกเสมอฉันรักทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายบายบายโอเคนะฮะนั่นคือทั้งหมดของเกมที่มีชื่อว่า Diner Simulator นะก่อนเรามาสวมบทบาทเป็นผู้จัดการนะซึ่งต้องเสีย Robux นะประมาณ200 Robux นะโอเคนะถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub โนนี้ที่แชร์นะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับไปจ้ะเราจะทิ้งร้านให้ รุ่นต่อๆไปเขาทำกันนะสู้ๆไว้ลูกน้องไปละไป